สวัสดีครับสวัสดีกับทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วเช่นเคย ตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งกับความรู้สึกหลังดูจบใน EP ที่ 1 กันอีกแล้วนะฮะ ก็ในครั้งนี้เนี่ยเป็นอนิเมะแนวตลกผสมกับ Slice of Life นะฮะ ก็จะมีเรื่องอะไรกันบ้างก็ลองไปดูกันเลยสำหรับเรื่องแรกนะฮะก็คือเรื่อง Ijiranaide Nagatoro san หรือว่าหยุดแกล้งผมทีคุณนางาโทโร่นะฮะ ก็จะเป็นแนวตลก comedy แนวบูลลี่เด็กสาวน้อยน่ารักกุ้งกิ้งนะฮะ กับอีกเรื่องนะฮะเป็นแนว slow life slice of life นะ ก็คือเรื่อง Slime Taoshite 300-nen Shiranai Uchi ni และในเซเรบุรุนินันเตะมาชิตะนะฮะ หรือว่าล่าสลาม 300 ปีนะฮะแอนิเมะที่ใครหลายคนเนี่ยติดตามมาตั้งแต่ตัวซอสของ light novel หรือว่าตัวของมังงะนะฮะ แล้วก็ชื่นชอบกันอย่างมาก เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่า ตอนแรกของล่าสลาม 300 ปีเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ตามไปรับชมกับความรู้สึกหลังดูจบของผมทั้ง 2 เรื่องกันได้เลย
これからよろしくね、先輩。
ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ยาวนานมากนะฮะ ก็แป๊บเดียวเพราะว่า 2 เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรพูดเยอะ มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ติเท่าไหร่ อาจจะติในเรื่องราวของ detail เล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็มาดูกันดีกว่าเนาะ ก็สำหรับเรื่องแรกนะก็คือเรื่องล่าสลาม 300 ปีนะฮะ บอกได้เลยว่าเมื่อยูกิอาโอยเนี่ยไม่อยากเป็นพนักงานแล้วไปใช้ชีวิต slow life ที่ต่างโลก แต่ก็มีคนมาบอกว่าเอ้ยกลับไปภาคงานอย่ามัวแต่ติดเกนชินได้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> คือยอมรับว่าเป็นแนว slice of life ที่ชิลมากๆ เป็นการเปิดเรื่องที่แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป เล่าจากเด็กสาวออฟฟิศนะฮะทำงานจนแบบว่าเขาเนี่ยตายนะโหมงานหนักเกินไป แล้วก็เลยเกิดใหม่เป็นแม่มดสาวน่ารักนะฮะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเล็กๆของเธอนะฮะ แล้วเธอเนี่ยก็ล่าสลามไปเรื่อยๆ จนราวๆเนี่ยประมาณ 300 ปีได้นะตามชื่อเรื่อง แล้วเธอก็ไปเช็ค status ที่หมู่บ้านนะฮะ ปรากฏว่าเธอ level max นะฮะตันเลยเรียกว่าเลเวล 99 เดี๋ยวตันเลย แล้วเธอก็เลยบอกว่าอย่าเอาข้อมูลเนี่ยไปเผยแพร่ให้ใครแต่สุดท้ายก็ กิลเนี่ยก็เอาไปเผยแพร่นะฮะ คนทั่วหมู่บ้านก็เลยรู้กันนะฮะ แต่จริงๆเขามาเฉลยตอนหลังว่าคนที่เอาไปเฉลยเนี่ยก็คือไอตัวคนที่แบบว่ามันแอบฟังอยู่ข้างหลังนะฮะ แล้วก็กลายเป็นว่าตัวของแม่มดเนี่ยก็จะมีคนมาท้ารบท้าสู้อยู่ทุกวันนะทั้งที่เธอแบบก็แค่จะทำงานอยู่ที่บ้านสบายๆใช้ชีวิตชิลๆ slow life ของเธอไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายคนก็มาท้าสู้เพราะว่าเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นแม่มดที่เก่งกาจนะก็มีมุกตลก comedy แนว slice of life แนวซิทคอมแบบว่าหลายๆคนเนี่ยชอบกันนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักดีในตอนแรก แล้วก็มีการปูเบื้องหลังแล้วก็ปมปัญหาของการพัฒนาของตัวละครเอกในช่วงหลังตอนท้ายๆนิดหน่อย แล้วก็มีการทิ้งคำคมอะไรที่แบบว่าอาจจะค่อนข้างที่จะดูธรรมดา แต่ว่ามันแฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งพอสมควรนะ แล้วก็มีการนำเสนอมุมมองต่างๆ ที่แบบว่าให้เราได้รู้จักตัวของน้องนางเอกของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่สนุกนะฮะโดยรวมแล้วก็เป็นอนิเมะแนว healing หัวใจนะฮะแล้วก็เป็นแนวซิทคอมปกติทั่วไปก็ถือว่าดูได้นะไม่มีปัญหา โอ้โห คือแบบว่าเสียงของคุณเวสกะซูมิเระเนี่ยเรียกได้ว่า top มากๆ แบบโอ้โห performance นี่คือแบบโอ้โหน่าถีบมากๆจริงๆกับน้องนางาโทโร่นะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆกับอนิเมะเรื่องนี้ยอมรับได้เลยว่าเป็นอนิเมะแนว rom-com เรื่องแรกเลยที่ผมดูแล้วรู้สึกว่ามีความสนุกมีความตลก comedy เฮฮาสไตล์แบบแนวทาคากิซังผสมกับตัวของอุซกิซังนะฮะถือว่าใช้ได้นะฮะถือว่าเป็นการนำการผสมผสานระหว่างทาคากิบวกกับอุซกินะฮะเป็นนางาโทโร่ซังนั่นเองนะฮะได้ทั้งความกวนตีนความน่ารักผสมปนเปกันนะฮะแบบแล้วผมเนี่ยสงสัยว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันทำไมมันเหมือนเฮนไตเดสการ์ดจังเลยนะนางาโทโร่ก็คือแบบเป็นทาคากิเวอร์ชันรุ่นน้องแต่เป็นรุ่นน้องที่แบบว่าเวอร์ชันกวนตีนนะฮะพระเอกของเราเนี่ยก็คือตัวของพระเอกของเรื่องทาคากินี่แหละก็เป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวง่ายนะฮะแล้วก็เป็นตัวละครแนวใส่แว่นขี้แพ้อะไรประมาณนั้น ซึ่งถือว่าเป็นคนอ่อนไหวมากเวลาที่แบบว่าน้องนางาโทโร่ซังของเราเนี่ยชอบแหย่หรือว่าชอบแกล้งนะฮะซึ่งมีการใช้ left face นะฮะมาผสมในการใส่มุกตลกล้อเลียนแบบแรงๆให้กับตัวละคร ซึ่งยอมรับตรงๆว่ามันก็ใช้ได้ในช่วงแรกๆแต่ผมว่าหลังๆมุกก็น่าจะตันนะ ซึ่งถือว่าอาจจะพอดูได้แต่ว่าส่วนหนึ่งผมมองว่าเป็นอนิเมะที่ ธรรมดานะฮะในสายตาผมเป็น rom-com ปกติแนวบูลลี่ทั่วไปนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เป็นพิเศษ แต่ก็โดยรวมก็ยังถือว่าสนุกแล้วก็นับว่าเป็นอนิเมะตลก comedy rom-com ทั่วไปประจำซีซั่นหนึ่งเรื่องเลยก็ว่าได้นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนั้นละกันนะฮะกับหยุดแกล้งผมทีคุณนางาโทโร่หรือว่า Ijiranaide Nagatoro san นะฮะก็เราไปดูคะแนนกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคก็มาอยู่กันกับหน้าให้คะแนนกันอีกแล้วนะฮะกับ MAL นะแล้วเราก็มี 2 เรื่องนะก็คือเรื่อง Ijiranaide Nagatoro san นะแล้วก็ล่าสลาม 300 ปีนั่นเองนะฮะ ถ้าดูจากคะแนนก็คงจะเห็นว่าทั้ง 2 เรื่องเนี่ยไม่ได้ต่างกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะกับใน part ที่แล้วเลย แต่ทั้ง 2 เรื่องนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเรื่องเนี่ยอาจจะดูธรรมดา แต่ความธรรมดาของมันเนี่ยก็มีความพิเศษซ่อนไว้อยู่ หรือแม้แต่เรื่องนี้อาจจะดูแบบว่าเป็นแนวการตลาด rom-com ทั่วไป แต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็ยังคงมีเสน่ห์ความน่ารักของตัวละครที่เราน่าหลงใหลอย่างตัวของนางาโทโร่ซังอยู่ประมาณนั้น ก็สำหรับเรื่องคะแนนเรื่องแรกเลยแล้วกัน เอาเป็น Ijiranaide Nagatoro san ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับนางาโทโร่ซังนะ ผมมองว่ามันเป็นแนว rom-com ปกติทั่วไปที่แบบว่า คุณเนี่ยก็น่าจะเคยเจอกันมาแล้วนะกับตัวของอุซกิวะอโซบิไตนะฮะหรือว่าอุซกิซังนั่นเอง หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคาราไคโจซูโนะทาคากิซังนะฮะหรือว่าเรื่องของทาคากิซังนั่นเอง ผมว่ามันก็น่าจะซ้ำๆมั้งนะ ถ้าในสายตาที่ผมได้ดูเรื่องของนางาโทโร่ซังนะก็เปรียบเสมือนดูอุซกิซังเวอร์ชั่นกวนตีนอยู่แล้วนะฮะผสมกับตัวของความน่ารักของคุณทาคากิซังเข้าไป ก็เลยกลายเป็นนางาโทโร่ซังอย่างที่เห็น ส่วนคะแนนที่ผมจะให้นะ ผมจะให้อยู่ในระดับที่ 7 คะแนนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เรื่องของนากาโทโร่ซังเนี่ยสิ่งที่มันมีจุดเด่นคือเรื่องเนี้ยมันสามารถผสมผสานความน่ารักกับความตลกของตัวละครบวกกับความขี้แกล้งและความน่าถีบของน้องที่แบบว่ายอมรับได้เลยว่า งานพากย์เนี่ยเรียกได้ว่า top form เอามากๆโดยเฉพาะคุณอุเอซากะซูมิเระนะครับพากย์เสียงของน้องนากาโทโร่ซังได้แบบว่าเป็นรุ่นน้องขี้แกล้งขี้บูลลี่สุดยอดเลยนะครับเป็นสาวแกล้วขี้แกล้งที่แบบว่า พอเรื่องที่แบบว่าถ้ามีโดมีเฮนไตเนอะน่าจะจัดสักดอกอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะกับ Ijiranaide Nagatoro san นะฮะก็ประมาณนั้นอยู่ที่7คะแนนถือว่าเป็นอนิเมะที่ดีแล้วผมก็แนะนำให้ดูนะฮะในซีซั่นนี้เรื่องหนึ่งเลย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะรอคอยกันก็คือเรื่องล่าสลาม300ปีนะฮะ ล่าสลาม300ปีผมให้คะแนนไว้ก่อนเลยว่าผมให้ประมาณ7คะแนนนะเพราะว่าผมรู้สึกมันก็ไม่ได้ต่างกันมากมายเท่าไหร่กับตัวของนากาโทโร่ซังนะก็คะแนนเท่าๆกันเลยนะสองเรื่องนี้คือคะแนนเท่ากันเลยไม่ได้มีอะไรให้แบบว่าวิเคราะห์เยอะแยะ เป็นเรื่องที่แบบว่ามันดีในส่วนของมันอยู่แล้วนะฮะแล้วเราก็ไม่น่าจะมีอะไรให้พูดเยอะนะแต่ล่าสลาม300ปีเนี่ยผมเข้าใจว่าเรื่องนี้อยากจะปั้นมาเป็นแนวslice of life ตลก comedy ต่างโลกแบบผ่านการใช้ชีวิตของคนในเมืองที่แบบวุ่นวายแล้วก็พอได้มาเกิดต่างโลกก็อยากใช้ชีวิตแบบ slice of life อ่ะก็ลองคิดสภาพประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราไปเกิดต่างโลกใช่ป่ะเราก็คงไม่แบบว่าอยากจะไปปราบสลามล่า monster ให้แบบว่าทำให้ชีวิตตัวเองวุ่นวายหรือว่าทำสงครามต่างเมืองอะไรหรอกใช่ไหม เราก็คงอยากจะเป็นเหมือนกับตัวของน้องนางเอกที่ตัวของยุกิอาโอเป็นคนพากย์อย่างน้องอาซุสะเนี่ย เพราะว่าอย่างน้อยน้องอาซุสะมันมีการที่แบบว่า reference จากคนในชีวิตจริงว่าคนในชีวิตจริงเนี่ยบางทีเขาทำงานหนักเกินไปเว้ยโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นเนี่ยในสภาวะของการทำงานหนักเกินไปของเขาอ่ะบางทีเขาก็ต้องการการพักผ่อนเว้ยเขาต้องการวันหยุด และแน่นอน ในการเอาตัวของน้องอาซุสะเนี่ยมาเป็นตัวการถ่ายทอดนำเสนอเรื่องราวของมุมมองตัวเนี้ยถือว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีเพราะว่ามันเป็นการแบบว่าทำให้เราได้เห็นว่าบางทีอะงานหนักมันก็ฆ่าคนได้นะมันไม่ใช่ว่างานหนักมันไม่เคยฆ่าใครเว้ยมันก็เคยฆ่าคนซึ่งก็คือตัวของน้องนางเอกของเราที่แบบว่าทำงานจนล้มป่วยแล้วก็ตายในที่สุดในตอนแรกซึ่งเรื่องมันก็เล่าเป็นแก๊กสั้นๆนะฮะ แต่ว่าใจความสำคัญของเรื่องก็คงจะเป็นการแบบให้เราได้พักผ่อนกับชีวิตบ้างให้เราได้แบบหาอะไรบันเทิงใจหรือว่าให้เราเนี่ยได้เพลิดเพลินกับความสุขในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันบ้างไม่ใช่แบบเอาแต่หมกมุ่นกับงานทำนู่นทำนี่หรือว่าพยายามจะดูอนิเมะแบบเป็นการเป็นงานเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูแบบว่าเรื่องไหนเราอยากดูเราก็ดูเว้ยเรื่องไหนเราไม่ชอบเราก็ drop เรื่องไหนเราแบบหงุดหงิดบ้างเราเรื่องไหนเราชอบบ้างมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่ามันเติมเต็มให้แบบชีวิตเรามีสีสันมากยิ่งขึ้นซึ่งตัวของล่าสลาม300ปีก็คล้ายๆกันเลยก็คือเป็นเรื่องราวที่แบบว่าอยากจะถ่ายทอดว่าเรื่องราวของน้องนางเอกเนี่ยมันมีสีสันมากแค่ไหนชีวิตที่แบบว่าไม่ต้องผูกติดกับงานเป็นยังไง และก็มีการทิ้งปมบางอย่างช่วงท้ายที่เป็นคำคมที่ถือว่าให้ข้อคิดกับเราได้ดีอยู่พอสมควรว่า เอางี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพักอ่ะเราพักเลยเว้ยเราไม่พยายามต้องหามรุ่งหามค่ำว่างานคือทุกอย่างในชีวิตเราอ่ะบางทีเราปล่อยวางงานบ้างเราออกไปวิ่งเล่นออกกำลังกายทำนู่นทำนี่ให้แบบว่าชีวิตเรามีสีสันมากยิ่งขึ้นบ้างเติมเต็มไฟให้กับชีวิตเราแล้วเราค่อยกลับมาลุยกับงานต่อเว้ยนี่คือข้อคิดที่ตัวของสลาม300ปีอยากจะให้เราในตอนแรกซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ตีความเบผมดูจากแค่ในบริบทของเรื่องสั้นๆง่ายๆแค่เนี้ยนะก็ประมาณนั้นละกันกับตัวของล่าสลาม300ปีผมให้อยู่ที่7คะแนนใช่ป่ะ ซึ่งผมให้คะแนนไปแล้วเนาะเอ้าแล้วทำไม MML ไม่อัปเดตให้เนี่ย นี่ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะกับตัวของล่าสลาม300ปีแล้วผมก็คิดว่าน่าจะยังดูต่อไปแล้วก็และคอมเมนต์ให้ทุกคนได้ดูกันก็เผื่อแบบ ใครเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าดูอนิเมะในซีซั่นนี้แล้วบางทีบางเรื่องน่าเบื่อไปหรือว่าบางเรื่องรู้สึกมันไม่มีอะไรเลยหรือบางเรื่องพยายามจะแตกต่างแต่มันไม่ work แล้วคุณรู้สึกโอ้ยดูแล้วปวดหัวเนี่ยก็สามารถมา healing กับน้องสลาม300ปีกับน้องอาซุสะซังของเรานะก็ติดตามชีวิต slow life ของเธอต่อไปนั่นแหละฮะก็ถือว่าใช้ได้นะฮะก็ดูได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรกับตัวของล่าสลาม300ปีก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันกับ2เรื่องก็อยู่ที่7คะแนนทั้งคู่นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรให้ติมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็มีการขัดเกลาแล้วก็วางแผนเรื่องมาได้ดีทั้งคู่นะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันส่วนถ้าตอนหน้าดีขึ้นก็เดี๋ยวจะปรับคะแนนให้แล้วผมก็ยังคงดูต่อไปนะฮะก็ประมาณนี้ฮะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะฮะกับความรู้สึกหลังดูจบใน EP ที่ 1 กันกับเรื่องล่าสลาม300 ปีและหยุดแกล้งผมทีคุณนางาโทโร่นะฮะก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้นะฮะถ้าอยากจะเสริมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้เช่นกันสำหรับวันนี้ผม Amasura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับความรู้สึกหลังดูจบใน EP ที่ 1 กันครั้งหน้า สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบาย